มฌานอย่างหยาบ พรหมปุโรหิตาได้ปฐมฌานอย่างกลาง พรหม มหาพรหมา
มหามา
ได้ ปฐมฌานอย่างละเอียด
อย่างละเอียด
ฌานจึงมีสามระดับครับอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด
อย่างกลางอย่างละเอียด
นะครับอย่างหยาบคืออะไร ผมเปรียบเทียบกับคำว่าอย่างหยาบคือเข้าฌานได้ สมมติว่าเข้าได้ชั่วโมง ถือว่าหยาบ บางคนเข้าได้20 ชั่วโมง ถือว่าอย่างกลาง บางคนเข้าได้1 เดือนถือว่าอย่างละเอียด นะครับกว่าฌานจะเสื่อม ต้องบอกว่ากว่าฌานจะเสื่อมนะครับเพราะฌานเสื่อมได้ตลอดเวลา เพราะว่าถ้าจะเข้าฌานต้องอยู่ในถ้ำ อยู่ในถ้ำถ้าอยู่ในถ้ำแล้วมันเสื่อม นะครับเพราะถ้าเห็นวิสภาอารมณ์กันเนี่ย นะครับแค่ผู้หญิงเข้าฌานเจอเสียงบุรุษก็เสื่อม บุรุษเข้าฌานเจอเสียงผู้หญิงก็เสื่อม เห็นผู้หญิงก็เสื่อม ได้ยินเสียงเห็นก็เสื่อมครับ เพราะฉะนั้น จะบอกเข้าฌานอยู่บ้านเป็นไปไม่ได้ นะครับเป็นไปไม่ได้เลย เพราะมันเป็นวิสภาอารมณ์ มันเป็นปฏิบัติต่อกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเข้าฌานเนี่ย ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามมาเนี่ย ต้องถือว่า เขาเข้าใจผิด มีอยู่นะครับ เมื่อก่อนนี้แถวพวกผมนี่ก็ดังมาก เข้าฌาน
เข้าฌานเข้าฌาน
มีพี่เคยผมเข้าฌาน ออกจากฌานก็ชนเมียมีลูก3 คน นะครับคือพวกนี้ก็จะไปฟังหลวงปู่ วัดถ้ำขวัญเมือง หลวงปู่สวง หลวงปู่สวงไม่ใช่เทวดาด้วยนะนี่เป็นพระหลัก แห่งภาคใต้ วัดถ้ำขวัญเมืองก็คืออยู่ที่หลังสวนไม่ใช่หลังสวนตะวี
ชวี
เป็นธรรมยุทธ์ นี่สอนให้ลูกศิษย์ได้ฌานหมด ผมตอนอายุ18ก็ได้ฌาน2หลวงปู่เขียนจดหมายมาเลย ให้ไปมอบตัวเป็นลูกศิษย์ เพราะข้อหาได้ฌาน เอ้ยผมนี่งงเลยผมไปบวชพี่เขยผม และผมไปนั่งสมาธิผมก็นั่งแล้วผมก็สั่นเขาบอกให้สั่นนี่ นะครับเพราะมันเข้าฌานแปลกที่นี่ ต่อไปข้างล่างข้างล่าง ข้างล่าง ที่ตั้งเรียนที่ก่อน เอาตีขาตี แล้วก็ปึ๊บได้ฌานหนึ่ง เอางี้เลย พอฌานสองก็สะบัดคออีกทีฌานสองจนได้ฌานสามฌานสี่ฌานห้าครับ โอ้ยพี่เคยผมเป็นไรวะฌานคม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 ผมว่าเล่นมีอะไรขนาดนั้น บ้านสั่นหวั่นไหวเข้าฌาน
เข้าฌาน
พี่เคย ก็เลยมีลูกสามคน เพราะวันนี้คนเราไปทำงาน คนยุคก่อนที่คนปกติจะออกแขก ทำงานไปเอาแรงกันนะเอาแรงกันบ้านนั้นเอาแรงอะไรกันไปก็พวกกลุ่มเขาเนี่ย10 กว่าคนไปคุยเรื่องฌาน กูขิงไปคุยเมื่อคืนได้ฌานห้าเมื่อคืนเขาฌานสองเมื่อคืนเขาฌานสาม นี่คือผมก็โดนหนังสือส่งตัวไปเข้าฌาน แล้วก็ที่ผมไปเรียนพระอภิธรรมก็เพราะสำนักนี้แหละ นะครับเพราะเขาบอกว่าเราได้ฌานผมไม่เชื่อ ผมก็เลยไปหาความรู้กลับมาเดี๋ยวจะไป โต้วาที กับมาเฟีย ตอนนั้นมันอาฆาต แรงเราอะ เพราะว่าเราไม่เชื่อ เราไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นคำว่าได้รูปได้ปฐมฌานภูมินะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเข้าฌานมันไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วก็ไม่ใช่อย่างที่เขาพูดกัน นะครับ ไม่ใช่อย่างที่พูดกันเพราะฌานที่โอ้โหมันจะได้ไม่ธรรมดาครับ มันต้องแล้วก็ไม่ใช่ไม่รู้ตัวต้องรู้ตัวนะ รู้ข้างในไม่รู้ผ่านตาหูจมูกลิ้นกาย แต่รู้ในใจ